ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราบตอนที่621เมื่อลูกทรงกลมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก็กวาดข้ามขอบฟ้าพุ่งเข้าใส่มั่วเหอเทียน ร่างเทพมหันต์ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าเขา แม้ว่าลูกทรงกลมนี้จะทรงพลังแต่มั่วเหอเทียนก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเสียดแทงเข้าถึงกระดูกเพราะกับความกลัวและความไม่สบายใจ เจ้าสามารถฝึกฝนโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ได้แล้วหรือนี่ ใบหน้ามั่วเหอเทียนเขียวคล้ำมากในฐานะผู้พิทักษ์ร่างมหาเทพนิรันดร์พวกเขาเข้าใจทักษะเทสวรรค์นี้ได้โดยธรรมชาติและโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ก็เป็นหนึ่งในทักษะเหล่านั้นเล่าลือกันว่าร่างมหาเทพนิรันดร์สามารถใช้แก่นนิรันดร์สร้างเป็นลูกทรงกลมขึ้นมาใครก็ตามที่ติดอยู่ในนั้น จะตกอยู่ในกาลเวลาโบราณแม้จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงก็จะเจอกับช่วงเวลายากลำบากกว่าจะหลุดมาได้ พวกเขาทำได้เพียงแค่ยอมจำนนให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆสลายกลายเป็นเถ้าถ่านในอดีตเทพจักรพรรดินิรันดร์ได้ใช้ทักษะเทสวรรค์นี้ในการสังหารปีศาจจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่รู้คงมีแต่เทพเซียนแหละที่นับได้ ดังนั้นในแง่ของพลังโลกผนึกหนึ่งนิรันดร์ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นสุดยอดในตำนาน เพียงแค่ว่าการจะใช้ต้องมีแก่นนิรันดร์จำนวนมากแต่ตัวเขาเพิ่งได้รับการสืบทอดร่างมหาเทพนิรันดร์มา แล้วเขาก็มีแก่นนิรันดร์มากมายที่จะสนับสนุนมาจากไหน แม้ความคิดนี้จะผ่านเข้ามาในใจแต่ใบหน้าของมั่วเหอเทียนกลับไปไม่น่าดูและไม่กล้าจะหย่อนยานแล้วเขาเพียงแค่กระทืบเท้าร่างเทพมหันต์ก็กลายเป็นลำแสงถอยออกไปอยู่ห่างไปหลายหมื่นลี้เห็นชัดว่าเขาตั้งใจจะหลบหลีกการโจมตีนี้ แต่เมื่อเขาปรากฏตัวห่างออกไปความปั่นป่วนจากมิติก็ก่อตัวด้านบนลูกทรงกลมไล่ตามมาติดๆใบหน้ามั่วเหอเทียนก็ไม่น่าดู ขณะสั่งให้ร่างเทพมหันต์ถอยห่างออกไป ทว่าความพยายามของเขาก็ไร้ผล ไม่ว่าความเร็วของเขาจะมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกทรงกลมเหมือนจะยึดติดกับเขาราวกับวิญญาณตามติดไปทุกที่ ดังนั้นสิบวรมหายใจต่อมามั่วเหอเทียนปรากฏตัวเหนือเมืองหวั่นกูทำไมหรือไม่วิ่งต่อแล้วหรือไง ฮึแกคิดว่าข้ากลัวทักษะเทสวรรค์ของร่างมหาเทพนิรันดร์จริงหรือ เขาเป็นประมุขเผ่ามั่วเหอแต่วันนี้กลับต้องเป็นลูกไก่ในกำมือเด็กเหลือของช่างเป็นความอัปยศโอสูสำหรับเขาจริงๆมั่วเหอเทียนหายใจเข้าลึกๆว่าตาประทับกลายเป็นภาพซ้อนในเวลาเดียวกันร่างเทพมหันต์ที่อยู่เบื้องล่างก็กระจายหมอกสีดำขาวก่อร่างเป็นร่มขนาดยักษ์เหนือศีรษะของมั่วเหอเทียน ร่มมหาอุด ร่มขนาดมหึมาเริ่มหมุนช้าๆและปลดปล่อยความลึกซึ้งที่ไม่สิ้นสุดราวกับว่าการยืนอยู่ใต้ร่มนี้จะทำให้ปลอดภัยแม้สวรรค์และโลกจะถูกทำลายก็ตาม เมื่อรูปทรงกลมลดระดับรัศมีก็สะท้อนบนลมทันใดนั้นทั้งคู่ก็กัดกร่อนกันรุนแรงภายใต้การปะทะกันของพลังงานสองสายมิติก็พังทลายเรื่อยๆทว่าแม้คลื่นหลิงสีดำจะลึกซึ้งแต่ยังขาดเมื่อเทียบกับแก่นนิรันดร์แสงสีดำขาวค่อยๆถูกกัดกร่อนภายใต้การเผชิญหน้า เมื่อมองภาพนี้ฝ่ามือมู่เฉินก็เปลี่ยนไปโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ตาประทับบุพากา ลูกทรงกลมเริ่มขยายออกและห่อหุ้มมั่วเหอเทียนและร่างเทพมหันต์ ใบหน้ามั่วเหอเทียนจึงเปลี่ยนไป ภายใต้รูปทรงกลมเสียงน้ำกระเซ็นดังกึกก้องราวกับว่าแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนานปรากฏ เสียงซ่าก็เกิดอย่างต่อเนื่องทุกเสียงน้ำซัดสาดทำให้ร่มหดตัวดูเหมือนกับว่าจะไม่สามารถทนต่อการกัดกร่อนของกาลเวลาได้ร่างมหาเทพนิรันดร์ไม่เพียงแต่มีความเป็นนิรันดร์แต่ยังมีสิ่งที่ตรงกันข้ามซึ่งก็คือพลังแห่งการกัดกร่อน ร่างมหาเทพนิรันดร์สามารถใช้การกัดกร่อนของกาลเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ในสมัยโบราณนั้นจอปีศาจจำนวนมากถูกขังในโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์สุดท้ายก็กลายเป็นเถ้าถ่านเมื่อเวลาผ่านไป มั่วเหอเทียนยืนอยู่บนร่างเทพมหันต์โดยสีหน้าเขียวคล้ำ ขณะมองไปที่ร่มที่ค่อยๆอ่อนกำลัง เขากระทืบเท้าร่างเทพมหันต์ก็ส่งเสียงคำราม รัศมีสีดำขาวก็ก่อร่างเป็นกระบี่และพุ่งเข้าหาลูกทรงกลมแต่เมื่อกระบี่สัมผัสกับลูกทรงกลมก็สึกกร่อนอย่างรวดเร็วและหายไปแรงที่เหลือสามารถทำให้ลูกทรงกลมกระเพื่อมได้เท่านั้น บ้าเอ้ย มั่วเหอเทียนถึงกับกัดฟัน ในที่สุดเขาก็สัมผัสได้ถึงความทนทานของลูกทรงกลม มีหน้าล่ะกระบวนท่านี้ถึงสามารถสังหารจอปีศาจจำนวนมากมายในสมัยโบราณโดยการใช้เวลากัดกร่อนทำให้ทุกอย่างสลายกลายเป็นอากาศธาตุมั่วเหอเทียนก็ใช้แววตาน่ากลัว ไม่คิดพยายามที่จะทำลายลูกทรงกลม ทันใดนั้นร่างเทพมหันต์ก็ระเบิดรัศมีสีดำขาวเทลงไปในร่ม ด้วยการสนับสนุนของพลังลมสีดำขาวก็กลับคืนมาปกป้องมั่วเหอเทียนและร่างเทพมหันต์เอาไว้มู่เฉินโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ของแกทรงพลังก็จริงแต่แกคิดว่าตัวเองเป็นเทพจักรพรรดินิรันดร์หรือแกกำลังประเมินตัวเองสูงเกินไปถ้าคิดว่าจะฆ่าข้าด้วยสิ่งนี้ สิ่งที่เขาพูดไม่ใช่เรื่องเท็จแม้ว่าจะเป็นปัญหาที่จะหลบหลีกแต่โรคผนึกหนึ่งนิรันดร์ ก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้พออินมู่เฉินก็ยิ้มแต่ไม่ได้ตอบโต้เขารู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะฆ่ามั่วเหอเทียนด้วยโรคผนึกหนึ่งนิรันดร์แต่แค่จับอีกฝ่ายเอาไว้เขาก็บรรลุเป้าหมายได้แล้วเมื่อทุกคนเห็นภาพนี้ความหวาดกลัวก็ปรากฏบนใบหน้าขณะมองมู่เฉินด้วยสายตาแสดงความเคารพนับถือ ครึ่งปีก่อนช่องว่างระหว่างมั่วเหอเทียนกับมู่เฉินเรียกได้ว่าห่างกันราวฟ้ากับเหวแต่ตอนนี้เขาสามารถต่อสู้ในระดับเดียวกันกับมั่วเหอเทียนได้มิหนำซ้ำยังผลักมั่วเหอเทียนลงไปในกับดักได้อีกด้วย ด้วยความสามารถนี้เขาสามารถติดอันดับหนึ่งในสุดยอดจอมยุทธแห่งมหาพันภพได้เลยผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอใบหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไป มั่วเหอโหยเขากัดฟันเห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากยอมรับความเป็นจริงที่พี่ชายตนไม่สามารถทำอะไรมู่เฉินได้ มินกันเกินไปแล้วไอ้สารเลวปล่อยท่านประมุขซะ จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงสองคนของเผ่ามั่วเหอก็ตะโกนออกขณะมองมู่เฉินฮ่าฮ่าใจเย็นนี่เป็นการประลองระหว่างมั่วเหอเทียนและมู่เฉินทำไมต้องเข้าไปยุ่งด้วย ไทหมิงสะบัดมือคือหลิงไร้ขอบเขตก็รวมตัวกันขัดขวางสองผู้เฒ่าเอาไว้ เรื่องในวันนี้เกิดจากเผ่ามั่วเหอขาดความซื่อสัตย์ทำไมต้องกัดไม่ปล่อยด้วย ประมุขมั่วเหอให้ตาแก่คนนี้เป็นคนกลางไหมทุกคนต่างถอยกันคนละก้าวข้าจะบอกให้มู่เฉินหยุดเผ่ามั่วเหอก็ปล่อยมือจากร่างมหาเทพนิรันดร์ตกลงไหม หลักฐานเผ่ามั่วเหออย่างลึกหากเรื่องนี้เกิดขึ้นสงครามเป็นอะไรที่เหนือจินตนาการแน่สายตามั่วเหอเทียนก็เปลี่ยนไปวาจายิ่งใหญ่นักเผ่าไทหลิงได้รับโอกาสและได้รับร่างมหาปราชญ์วิญญาณไปแล้วนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้วันนี้เผ่าไทหลิงยืนยงเผ่ามั่วเหอของข้าต่อสู้เพื่อสิ่งนี้จากรุ่นสู่รุ่นถ้ามีร่างมหาเทพนิรันดร์ในการครอบครองเผ่ามั่วเหอจะอยู่แค่จุดนี้ได้อย่างไรในอดีตร่างมหาเทพนิรันดร์ถูกแย่งไปจากมือบรรพบุรุษของเผ่ามั่วเหอโดยเทพจักรพรรดินิรันดร์แล้วจะให้เผ่ามั่วเหอยอมทิ้งโอกาสนี้ได้อย่างไร วันนี้ไม่ว่าหน้าไหนก็ไม่สามารถนำร่างมหาเทพนิรันดร์ไปจากเผ่ามั่วเหอข้าได้เมื่อคำพูดจบลงสายตามั่วเหอเทียนก็น่าขนลุก เขาไม่สนใจไทหมิงและมองมู่เฉินไอสารเลวแกคิดว่าเผ่ามั่วเหอของข้าไม่มีรากฐานใดๆหรือ แกไม่มีสิทธิ์จะมาทำโอหังในดินแดนของเผ่ามั่วเหอ มั่วเหอเทียนหัวเราะ แววตาเด็ดขาดเขาพ่นเลือดออกมา และเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อเขาวาดตาประทับกลายเป็นอักขระเลือด เมื่ออักขระเลือดเข้มข้นและทะยานสู่ท้องฟ้าก็หายไปยังส่วนลึก ขณะอักขระเลือดหายไปทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงพื้นดินที่สั่นสะท้าน ก่อนแสงสีดำขาวจะพวยพุ่ง จากส่วนลึกของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ามั่วเหอ เสานี้เชื่อมต่อระหว่างฟ้าดินมิติเบื้องบนเมืองแตกออกเสาแสงสีดำขาวส่งตรงลงมาจากมิติท่ามกลางเสานั้นทุกคนเห็นขวดหยกสีดำขาวปรากฏขึ้น เมื่อขวดหยกเผยออกมา ทั่วบริเวณก็มีแต่สีดำและขาวราวกับว่าเป็นจุดตัดของหยินและหยางแรงกดดันที่น่ากลัวเอิบอาบออกมาจากขวดหยกนั้น เมื่อชิงเหยียนจิ้งฟู่ถูเฉียนไทหมิงเห็นขวดหยกสีหน้าเปลี่ยนไป ขวดมหาเพลิงวารีมั่วเหอเทียนเจ้าบ้าไปแล้วหรือถึงขนาดใช้อาวุธมหาสวรรค์ขั้นเซิงพิทักษ์เผ่าโดยทั่วไปชนเผ่าโบราณจะมีอาวุธมหาสวรรค์ขั้นเซิงอย่างเจดีย์บรรพบุรุษของเผ่าฟู่ถูซึ่งทำหน้าที่ปกป้องเผ่าและสำคัญอย่างยิ่งโดยทั่วไปแล้วจะไม่มีการใช้งานเว้นแต่เผ่ากำลังเผชิญกับหายนะล้างโลกย้อนกลับไปตอนนั้นที่มั่วเหอเทียนพ่ายแพ้เซียวเหยียนเขาก็ถูกบีบให้ต้องนำอาวุธชิ้นนี้เพื่อบังคับให้เซียวเหยียนถอยออกไปอาวุธมหาสวรรค์ขั้นเซิงที่เขาใช้ในตอนนั้นก็คือขวดหยกดำขาวนี้ ไม่มีใครคิดว่าเพื่อสู้กับมู่เฉินแล้วมั่วเหอเทียนถูกบังคับให้ใช้อีกครั้ง เห็นชัดว่ามั่วเหอเทียนไม่สนใจวิธีการตราบใดที่สามารถคว้าร่างมหาเทพนิรันดร์กลับคืนมาได้ ตอนนี้มู่เฉินตกอยู่ในอันตรายแล้วหมอกสีดำขาวนั้นตลบอบอวนก่อนจะเกิดจุดตัดที่ลึกซึ้งทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อมองไปยังขวดหยกบนท้องฟ้าพร้อมแรงกดดันแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนก็อดตัวสั่นไม่ได้ ใบหน้าชิงเหยียนจิงฟูถูเฉียนไทหมิงช่างน่าดูมากขณะรู้สึกหวาดกลัวตกขวดหยกนั้นขวดหยกนี้เป็นอาวุธมหาสวรรค์ขั้นเซิงของเผ่ามั่วเหอมีพลังไร้ขอบเขตแม้แต่จอมยุทธคุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงก็ไม่สามารถเผชิญหน้าได้ ทว่าทุกครั้งที่ใช้อาวุธนี้จะทำให้มันหมดพลังลงมาก ดังนั้นถ้าไม่ถึงวิกฤตก็ไม่มีใครคิดจะใช้มันด้วยเหตุนี้ใบหน้าพวกเขาจึงเปลี่ยนไปเมื่อเห็นมั่วเหอเทียนเรียกอาวุธนี้ออกมา มั่วเหอเทียนบ้าไปแล้ว สีหน้ารั่วรี่ก็เปลี่ยนไปนางกำหมัดแผ่นภาพนั้นก็เริ่มเปล่งแสงรั่วรี่อย่าพีผามแม้แผ่นภาพวิญญาณโบราณจะไม่อ่อนแอกว่าขวดมหาเพลิงวารีแต่เจ้ายังไม่แข็งแกร่งพอจะดึงพลังออกมาได้เต็มที่หากฝืนทำก็รังแต่จะบาดเจ็บรั่วรี่กัดฟันดวงตาอัดแน่นด้วยความไม่เต็มใจ มั่วเหอเทียนชักมากเกินไปแล้วไม่ต้องกังวลหากมีอะไรเกิดขึ้นกับมู่เฉินเราไม่ยืนดูแน่เขากลัวรั่วรี่จะใช้แก่นเลือดโลหิตจนหมดเพื่อกระตุ้นแผ่นภาพวิญญาณโบราณซึ่งน่าจะทำให้เกิดผลสะท้อนกลับอย่างมาก รัวรี่ก็สงบใจลงนางรู้ว่าการฝืนเคลื่อนไหวตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ถ้ามั่วเหอเทียนล้ำเส้นเกินไปไม่ว่าต้องจ่ายด้วยอะไรนางก็จะยืนเคียงข้างมู่เฉิน มู่เฉินยืนอยู่กลางอากาศเขามองไปยังขวดหยกม่านตาหดเกร็งแรงกดดันกระจายออกมาจากขวดทำให้เขารู้สึกประหวั่น สมกับเป็นเผ่าโบราณแท้จริงหลักฐานน่าประทับใจยิ่งนักตามการคาดการณ์ของเขาพลังของขวดหยกอาจติดอันดับ1 ใน 10ของมหาพันภพ สายตามั่วเหอเทียนเย็นชาลง ขณะมองไปยังมู่เฉินตาประทับก็วาดขึ้นด้วยมือข้างเดียวขวดมหาเพลิงวารีก็เอียงลงแสงสีดำและขาวก็ไหลลงมาจากปากขวด และนั่นมีคลื่นหลิงที่บริสุทธิ์โดยมีความเป็นหยินและหยางนี่คือตัวแทนของไฟและน้ำแข็งขณะคลื่นสองสายตัดกันยิ่งลึกซึ้งคลื่นหลิงที่แปดเปื้อนก็กลายเป็นสีดำและขาวเช่นกัน เมื่อตกลงไปก็จะกลายเป็นมหาสมุทรสีดำขาวก่อนจะพิ้วตัวลงบนลูกกลม พลังงานสองฝั่งปะทะกันจนเกิดเสียงแหลมคม พลังมหาศาลทั้งสองเสียดสีกันแต่คราวนี้เมื่อรัศมีสีดำและขาวไหลลงมาทุกคนก็เห็นว่ารูปทรงกลมนั้นเริ่มจางลง นี่เป็นเพราะพลังของรูปทรงกลมถูกผลาญไปแล้วอึดใจมั่วเหอเทียนก็คำรามเสาสีดำและขาวก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากระแทกเข้าใส่โลกผนึกหนึ่งนิรันดร์ครั้งนี้เสาทะลุสิ่งกีดขวางรอยแตกปรากฏบนโลกผนึกก่อนจะระเบิดออกกลายเป็นจุดแสงเมื่อผู้คนเห็นภาพนี้ต่างตกใจยามนี้มั่วเหอเทียนสามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายได้เลยทีเดียวเผชิญหน้ากับไพ่ตายของมั่วเหอเทียนมู่เฉินก็ตกอยู่ในสถานะเสียเปรียบแม้จะมีร่างมหาเทพนิรันดร์ก็ตามเพราะไม่ว่าอย่างไร ขุมพลังหลิงของเขาก็อยู่ในขั้นเซียนระยะกลาง มั่วเหอเทียนยืนอยู่บนไหล่ร่างเทพมหันต์แววตาเปลี่ยนเป็นเย็นชาเขายื่นฝ่ามือออกมาขวดมหาเพลิงวารีก็พิ้วลงไป ยังไม่ยอมยกร่างมหาเทพนิรันดร์ให้อีกหรือ แกนี่ดูถูกข้าจริงๆนะ มั่วเหอเทียนก็หัวเราะ แม้ว่านี่จะไม่ชอบธรรมในการเอาชนะแกแต่เผ่ามั่วเหอก็ไม่สามารถใส่ใจเรื่องนั้นเมื่อเทียบกับร่างมหาเทพนิรันดร์ มั่วเหอเทียนเนี่ยพูดต่อว่าถ้าเจ้ายอมมอบให้เผ่ามั่วเหอจะคืนให้หลังจากผ่านไป100 ปีมู่เฉินก็ส่ายหน้าร่างมหาเทพนิรันดร์ยอมรับข้าเป็นเจ้าของแล้วดังนั้นอย่าหวังว่าข้าจะมอบให้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าจะต้องใช้กำลังเอามาเท่านั้น มู่เฉินก็บอกว่าแม้เผ่ามั่วเหอจะมีรากฐานลึกซึ้งแต่ก็อย่าคิดว่าวันนี้แกจะกลั่นแกล้งข้าได้ ฮ่าฮ่ามั่วเหอเทียนก็หัวเราะทำเหมือนคำพูดนั้นเป็นการต่อต้านข้าจะดูสิว่าแกจะทำอะไรได้มั่วเหอเทียนยกมือขึ้นขวดมหาเพลิงวารีก็ทะยานออกไป มั่วเหอเทียนแกอย่าได้ทำเกินไปนัก ในสุดชิงเหยียนจิ้งก็ทนไม่ได้ รังแกลูกชายข้าต่อหน้าอย่างนี้คิดว่าข้าไม่อยู่หรือไงนางรู้ชัดเกี่ยวกับพลังของขวดมหาเพลิงวารี ซึ่งทำให้มั่วเหอเทียนมีความสามารถแม้เผชิญหน้ากับจอมยุทธอย่างเทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงคราม ท่านแม่ไม่ต้องกังวลในเมื่อมั่วเหอเทียนอยากหาเรื่องใส่ตัวก็ปล่อยเข้าไป มู่เฉินเอ่ยปากปลอบใจอีกฝ่าย คำพูดเขาทำให้ทุกคนตกใจหรือว่ามู่เฉินยังมีไพ่ตายใบอื่นที่สามารถเผชิญกับขวดมหาเพลิงวารีของมั่วเหอเทียนได้อีกแต่จะเป็นไปได้ยังไงภายใต้สภาวะนี้มั่วเหอเทียนสามารถปะทะกับจอมยุทธระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซิงระยะปลายสุดแม้ว่ามู่เฉินจะมีกายาเซิงบวกกับร่างมหาเทพนิรันดร์แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเผชิญหน้ากับจอมยุทธระดับนี้ แม้แต่ชิงเหยียนจิงก็ยังงงแต่นางลังเลเพียงชั่วครู่ก่อนจะถอยกลับไปและเชื่อใจในบุตรชาย ในเวลาเดียวกันก็ดึงขึ้นหลิงกลับมา เจ้าหนูนั่นยังมีวิธีอื่นอีกหรือแต่เป็นไปได้ยังไง ตอนนี้ชัดเจนว่ามู่เฉินไม่สามารถพลิกสถานการณ์ได้แล้ว ไอเด็กอวดดี มั่วเหอเทียนกรีดว่าตาประทับขวดมหาเพลิงวารีก็ปลดปล่อยรัศมีภายใต้รัศมีสีดำขาวแม้แต่กายยาเซิงก็สลายเป็นเถ้าถ่าน ทุกสายตาต่างพุ่งตรงไปแต่มีเพียงมู่เฉินที่ยังคงสงบและมองไปยังสายธารทั้งสองจากนั้นเขาก็ถอนหายใจและโค้งคำนับไปยังเจดีย์หวันกู้มั่วเหอเทียนดื้อดึงนักท่านผู้อาวุโสโปรดจัดการด้วย เมื่อสิ้นเสียงเจดีย์ก็สั่นและกวาดไปยังสายธารสีขาวและดำดูเข้าไปในเจดีย์ ขณะเดียวกันเจดีย์ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพริบตาปรากฏขึ้นเหนือขวดมหาเพลิงวารี เงาปกคลุมลงมาสุดท้ายขวดก็ถูกดูดเข้าไปในเจดีย์เจดีย์ก็ร่อนจากฟ้ากลับไปสถิตในบริเวณเดิม คลื่นกระแทกที่ไม่อาจจินตนาการได้กวาดออกมาจากเจดีย์ซึ่งอยู่ได้ไม่นานก็สงบบนท้องฟ้ารัศมีหายไปขวดหยกก็หายไปทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากมีเพียงภาพเจดีย์ที่ลอยสูงขึ้นและลดต่ำเมื่อมันกลับไปสถิตที่เดิมขณะทุกคนกำลังตกใจพวกเขามองท้องฟ้านั้นอะไรนะมั่วเหอเทียนและพวกผู้โสเผ่ามั่วเหอต่างตกใจเกิดอะไรขึ้นแม้แต่ชิงเหยียนจิ้งฟู่ถูเฉียนไทหมิงก็ตกใจและมองไปยังเจดีย์หวันกู้พวกเขาสัมผัสได้อย่างคลุมเครือถึงพลังลึกลับและทรงพลังที่แทรกซึมออกมาจากเจดีย์พลังนี้ทำให้จอมยุทธอย่างพวกเขารู้สึกถึงความกลัว พลังนี้ ชิงเหยียนจิ้งและฟู่ถูเฉียนมองหน้ากันเทพจักรพรรดินิรันดร์พลังนั้นเกินขีดจำกัดของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซิงตั้งแต่โบราณกาลจะมีใครทรงพลังเช่นนี้นอกจากเทพจักรพรรดินิรันดร์ อาการตกใจก็ปรากฏบนใบหน้ามั่วเหอเทียนก่อนจะคืนสติมู่เฉินแกทำอะไรขวดมหาเพลิงวารีของเผ่าข้าอยู่ที่ไหน มู่เฉินก็บอกว่าในเมื่อเทพจักรพรรดินิรันดร์วางร่างมหาเทพนิรันดร์ไว้ในเผ่ามั่วเหอเขาก็ทิ้งวิธีป้องกันไม่ให้เจ้าอ้างสิทธิ์แบบผิดเพี้ยนตอนที่เขาออกจากเจดีย์จิตวิญญาณเจดีย์หวันกูก็บอกเขา เขาสามารถใช้พลังที่เหลือของเจดีย์ได้หากเผ่ามั่วเหอสร้างปัญหา พลังนั้นถูกทิ้งไว้โดยเทพจักรพรรดินิรันดร์เพื่อหยุดสถานการณ์บานปลายเหมือนในวันนี้ตอนแรกไม่คิดจะใช้ แต่ทว่ามั่วเหอเทียนทำเกินไปถึงขนาดนำอาวุธมหาสวรรค์ขั้นเซิงของเผ่าออกมาสิ่งนี้บีบให้เขาต้องใช้พลังที่เหลือของเทพจักรพรรดินิรันดร์ พลังในเจดีย์หวันกูคงอยู่เป็นเวลา1 ปีก่อนจะสลายไปในเวลานั้นขวดมหาเพลิงวารีจะเป็นอิสระ มู่เฉินมองอีกฝ่าย ยังคิดจะบีบทางตัวเองอีกไหม ใบหน้าของมั่วเหอเทียนก็แดงก่ำเขารู้สึกเดือดดาลที่แท้เทพจักรพรรดินิรันดร์ก็ได้ทิ้งบางสิ่งไว้เพื่อป้องกันเผ่ามั่วเหอตั้งแต่แรก เขารู้สึกอับอายและเดือดดาลข้าประมุขเผ่ามั่วเหอไม่ใช่คนที่เด็กอย่างแกจะตำหนิได้ มั่วเหอเทียนบอกว่าวันนี้ข้าจะดูสิว่าเทพจักรพรรดินิรันดร์ที่ตายไปแล้วจะสามารถปราบปรามเผ่ามั่วเหอของข้าได้อย่างไรหากเจ้าต้องการนำร่างมหาเทพนิรันดร์ไปด้วยแล้วก็สงครามกับเผ่ามั่วเหอจะระเบิดแน่ จากนั้นเขาตะโกนขึ้นว่าเผ่ามั่วเหอเตรียมพร้อมรบ เมื่อผู้อาวุโสเผ่ามั่วเหอได้ยินก็ปลดปล่อยคลื่นลิงที่น่ากลัวทำให้ขอบฟ้าสั่นสะเทือนเมื่อชิงเหยียนจิ้งไทหมิงเห็นแบบนี้ใบหน้าก็เปลี่ยนไป งั้นเผ่าฟู่ถูก็ขอสู้ตายเช่นกัน ชิงเหยียนจิ้งพูดขึ้น ในเมื่อเป็นแบบนี้เผ่าไทหลิงก็ขอเข้าร่วมด้วย ได้เผ่ามั่วเหอของข้าขอประกาศสงครามกับทั้งสองเผ่าวันนี้ข้าจะดูสิว่าพวกเจ้าจะสามารถทำอะไรเผ่ามั่วเหอของข้าได้บ้าง นอกเมืองหวันกู้ทุกคนก็มีสีหน้าหวาดกลัวสามเผ่าโบราณกำลังทำสงครามถ้าเป็นแบบนี้ต้องเกิดขึ้นยักษ์กวาดไปทั่ว มหาพันภพแน่เมื่อมองฉากนี้ใบหน้ามู่เฉินก็เย็นชาทว่าขณะบรรยากาศฟ้าดินตึงเครียดเสียงระฆังโบราณก็ดัง เมื่อเสียงระฆังดังบรรดาจอมยุทธก็เงยหน้าขึ้น นี่คือระฆังพันภพแห่งวังมหาพันภพภายใต้ความสนใจแสงก็พุ่งออกมาร่างกำยำปรากฏภายใต้อุโมงค์มิติ ในเวลาเดียวกันเสียงหนักแน่นก็ดังโปรดไว้หน้าวังมหาพันภพหยุดสงครามลงเถิดเมื่อเราจอมยุทธขุพลังเทียนจู้จุนขั้นเซิงเห็นร่างกำยำนี้ใบหน้าก็เปลี่ยนไป ราชันสังหารปีศาจแห่งวังมหาพันภพชิงเทียนโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ